โครงการ Smart Safety Zone 4.0 โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จะสร้างมิติใหม่ของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันอาชญากรรม ในพื้นที่นำร่อง 15 สถานีตำรวจทั่วประเทศ ช่วยยกระดับการเฝ้าระวัง ให้ความปลอดภัยเข้าถึงทุกคน โดยรถ Mobile CCTV Unit นวัตกรรมหน่วยรักษาความปลอดภัยเคลื่อนที่อัจฉริยะ ภายนอกติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงรอบคัน เก็บภาพได้คมชัดทุกทิศทาง พร้อมทั้งทำงานร่วมกับเทคโนโลยี AI Analytics สามารถวิเคราะห์และบันทึกใบหน้าบุคคลต้องสงสัย โดยระบบตรวจจับใบหน้า เปรียบเทียบบนฐานข้อมูลที่มีอยู่ได้มากถึง 300,000 คน อีกทั้งยังสลับการใช้งานเป็นระบบตรวจจับทะเบียนรถได้ ที่กล้อง 2 ตัวด้านข้างส่วนหลัง สามารถตรวจจับและอ่านป้ายทะเบียนรถยนต์ รถจักรยานยนต์แบบอัตโนมัติ โดยจะวิเคราะห์และถอดข้อมูลออกมาในรูปแบบของตัวเลขและตัวอักษร เพื่อความสะดวกในการนำไปใช้ประโยชน์สำหรับการสืบสวนสอบสวนขั้นต่อไปได้ง่ายขึ้น และเพิ่มความสามารถในการบันทึกภาพ ด้วยคุณสมบัติการเป็นกล้อง PTZ ของกล้อง 4 ตัวด้านข้าง ทั้งส่วนหน้าและส่วนหลัง รวมถึงกล้องตัวใหญ่ด้านบน ซึ่งสามารถปรับมุมก้มเงย ซูมเข้าออก และหมุนรอบตัวได้ 360 องศา โดยการควบคุมผ่านจอยสติ๊ก เพื่อใช้สังเกตการณ์และเก็บภาพเฉพาะจุดได้อย่างเจาะจงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีปุ่ม SOS บริเวณด้านข้างตัวรถสำหรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน ให้ประชาชนสามารถกดขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลา ภายในรถ Mobile CCTV Unit เป็นห้องควบคุม มาพร้อมกับกล้องติดตั้งบริเวณเพดานรถ และประตูทางเข้าออก สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นภายในตัวรถ และใช้สังเกตการณ์การเข้าออกประตู เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยชุดจอแสดงผลการทำงานของระบบกล้องวงจรปิด โดยจะแสดงภาพประมวลผลการอ่านป้ายทะเบียนรถ ภาพการเปรียบเทียบ และวิเคราะห์ใบหน้าบุคคลในฐานข้อมูล ภาพมุมต่างๆที่ได้จากกล้องวงจรปิดแต่ละตัว ภาพจากกล้อง PTZ ที่ควบคุมได้ด้วยจอยสติ๊ก และระบบ Conference ที่มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์สื่อสาร สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์ปฏิบัติการ CCOC รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ได้ทั้งภายในและภายนอก ระบบทั้งหมดในรถ Mobile CCTV Unit มีกลไกควบคุมการทำงานอัตโนมัติ สามารถจอดในพื้นที่ต่างๆ ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่รถ โดยระบบจะส่งภาพเคลื่อนไหวและข้อมูลที่ได้ไปยังศูนย์ปฏิบัติการ CCOC และควบคุมการทำงานของกล้อง รวมถึงระบบต่างๆ จากส่วนกลางได้ ทั้งการแจ้งเตือนเมื่อตรวจจับเจอกลุ่มคนภายในรถ แจ้งเตือนเมื่อมีคนเปิดปิดประตู แจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิภายในรถสูงเกินกว่ากำหนด ติดตามการเดินทางของรถ รวมถึงการแจ้งเหตุฉุกเฉิน ผ่านปุ่ม SOS ที่ด้านข้างตัวรถ ก็สามารถรับเรื่องจากศูนย์ปฏิบัติการและหน่วยงานต่างๆ เพื่อดำเนินการช่วยเหลือจากระยะไกลได้ด้วยเช่นกัน อีกทั้งยังเพิ่มความพร้อมในการรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินให้มากขึ้น ด้วยอุปกรณ์ป้องกันภัยประจำรถ ประกอบด้วย เครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ปืนช็อตไฟฟ้า เส้นกั้นที่เกิดเหตุ เครื่องตรวจจับโลหะ กระบองไฟขนาดต่างๆ กระจกส่องหาวัตถุต้องสงสัยใต้ท้องรถแบบเหลี่ยม กล้อง CCTV ถังดับเพลิงสีเขียวชนิดสารสะอาด Non CFC และ BF 2000 ถังดับเพลิงสีแดงชนิดผงเคมีแห้ง และเสาไฟส่องสว่างแบบพกพาชนิดหลอด LED ที่มีแบตเตอรี่ในตัว สามารถดัดแปลงเพื่อติดตั้งกล้อง CCTV ได้ ด้วยนวัตกรรมทั้งหมดที่ติดตั้งในรถ Mobile CCTV Unit จะช่วยเพิ่มความพร้อมในการดูแลและให้บริการประชาชน เพื่อเปลี่ยนถนนสายเปลี่ยวให้เป็นพื้นที่ปลอดอาชญากรรม สร้างความเชื่อมั่น อุ่นใจ และความปลอดภัยในชุมชน